สวัสดีครับ มีข้อมูล มาครบบน หก ตัวเอามาฝากให้พิจารณากันนะครับ เผื่อมีใครชอบ ใครมีเลขเด็ดในดวงใจ ตรงใจหรือโดนใจตัวเองก็จัดไปนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเลขมันจะออกตัวไหน เพราะก็ยังไม่ตั้งลูกบอลมีเพียงสูตรเท่านั้น อันนี้ก็เอามาทำให้ดูเล่นๆนะครับ หกตัวมาครบสิบห้าสูตร นะสิบห้าสูตรเชียวนะ จะมีเป็นเปอร์เซ็นต์ ให้ดู นะครับ เนี่ยทั้งหมดมันสิบห้าสูตรนะ เดี๋ยวไปดูสูตรที่หนึ่งก่อน นี่ที่มันเข้างวดที่หนึ่งนะ ออกศูนย์หกนะ เนี่ยครับศูนย์หก สกอร์ไปไหนซะ เนี่ยครับ ออกศูนย์หกนั่นเนี่ย สูตรที่หนึ่งออกหกศูนย์หกศูนย์นะ เดี๋ยวจะเลื่อนไปให้ดู นี่ก็หกศูนย์ นี่ก็หกศูนย์ หกศูนย์ ศูนย์หกมาครบอะนะครับมาครบทั้งนั้นอ่ะสิบห้าสูตร แน่นเปรี้ยเลยนะ ย้อนอดีตนี่ไม่มีมัวหมองเลย เหมือนกับใครบางคนนะ แต่พรุ่งนี้ไม่รู้มันจะหมองมัวหรือเปล่า เพราะฉะนั้น เราก็มาดูประวัติของคนอื่นกันดีกว่าอ่ะอ่ะอ่ะ ทีนี้เราก็มาดู นี่ครับนี่ไล่ลงมานะ อันนี้สูตรที่หนึ่งนะครับ นี่ สูตรที่หนึ่งงวดที่แล้วมันก็มาห้าหนึ่งนะ อ่าดูนะห้าหนึ่ง งวดนี้มันก็มีหนึ่งสี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่าเราก็จะดูต่อไปนะครับ วันนี้เราเสือกเรื่องชาวบ้านสักหน่อย อ่าขอไปครับคำคำเรื่องของสูตร อ่าอันนี้มาครบนะงวดที่แล้วนี่สูตรที่สองนะ อ่าอันนี้เก้าศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ด จดไปครับชอบตัวไหน อันนี้สูตรที่สองนะ นี่ออกห้าหนึ่งนะ วันนี้หกแปดศูนย์หนึ่งสองสามอ่า ชอบตัวไหน อ่าตัวนี้ออกห้าหนึ่งนะงวดที่แล้วนี่งวดนี้มี ตัวนี้ ไอ้สูตรนี้ก็นี่ ห้าหนึ่งงวดนี้ นี่ สำหรับคนที่ ต้องการดูนะครับนี่ห้าหนึ่ง อันนี้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ห้า อ่าอันนี้ห้าหนึ่งงวดที่แล้วนะ นี่ก็นี่ศูนย์สองสามสี่ห้าเก้า อ่าดูไปครับ เมื่อเราแอบดูเรื่องชาวบ้านกันนั่นแหละนะเนี่ยเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองห้าอันนี้แปดเก้าหนึ่งสองสามหก อ่าดูไปแล้วนะเอามาอีกครอบครัวหนึ่งสามห้าหกแปดศูนย์หนึ่งอันนี้ก็มาครบ นี่ก็หนึ่งสามสี่หกแปดเก้า อ่ามาบ้านนี้อีก สามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งมาแล้วมาครบงวดนี้ นั่นแน่ นี่ อ่าไปดูบ้านนี้อีก วันแล้วมันมาครบนะ วันนี้ศูนย์สามสี่ห้าเจ็ดแปดเอ๊ะยังไงนะ ไม่เหมือนชาวบ้านนี่ก็อีกบ้านหนึ่ง นี่สองสี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่าอันนี้ก็วันที่แล้วก็ห้าหนึ่งนะ อันนี้ก็สองสามสี่ห้าแปดศูนย์ อ่าเหลืออีกสองบ้านสุดท้ายนี่ห้าหนึ่ง วันที่แล้ววันนี้สามสี่ห้าหกศูนย์หนึ่ง อ่า นี่ก็ห้าหนึ่งนะวันที่แล้วนะอันนี้ก็หกเจ็ดเก้า สองสามสี่นั่นแน่ อ่าเห็นแล้วไหมครับเห็นแล้วนะ เดี๋ยวผมก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรใครชอบตัวไหนก็เลือกดูเอาเอง อ่าทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของ การประมวลผล เปอร์เซ็นต์ที่มันชนกันนะ ชนกัน อ่างวดที่หนึ่งนะมันชนศูนย์หกเนี่ยแม่นมากเลยนะ ออกศูนย์หกเลย งวดที่สองชนหนึ่งเก้า ออกหนึ่งเก้าเลย งวดที่สามชน ศูนย์สามมันก็ออกศูนย์สาม งวดที่สี่มันชนสองเจ็ดนี่ มันก็ออกเจ็ดสองอันนี้ก็ชนสองเจ็ด จากสิบห้าสูตรนะ นี่ก็ออกศูนย์ห้าอ่า เห็นไหม ง่ายจะตายไปหวย ไปคิดอะไรมันมากมาย นะ งวดที่เจ็ดนี่ศูนย์สามนี่มันออกสามศูนย์เห็นไหมครับ นี่ วันนี้ชนวันที่แปดชนสามห้าออกห้าสาม แม่นตายละนี่ วันที่เก้า ชนสองแปดออกแปดสองวันที่สิบ ชนเจ็ดแปด ออกเจ็ดแปด รวยตายอย่างนี้ ชนหนึ่งสอง ออกหนึ่งสอง ชนศูนย์สอง ออกศูนย์สองชนสี่หก ออกสี่หกชนหนึ่งห้าอ้าวออกห้าหนึ่งรวย นะนี่มันย้อนหลังนะครับสูตรเพิ่งทำใหม่นะ สิบห้าสูตรเมื่อกี้ที่เบิ่งที่ ดูกันเมื่อกี้นะครับอ่านนี่ชนศูนย์เก้า ใครชอบศูนย์เก้าก็ว่าไปครับผมก็ไม่รู้หวยจะออกอะไรนะ แค่เอามาฝาก เด่นศูนย์เก้า รองสามแปดหนึ่ง นะ หรือจะเลื่อนถลายไปจนถึงอ่าพวกนี้นะ ไม่รู้หรอกนะมันจะออกอะไรนะ เอาไม้ดูครับวิเคราะห์กันเล่นๆ พอหอมปากหอมคอ นะ ไม่รู้หรอก ถ้ารู้แล้วป่านนี้รวย ไปเที่ยวต่างประเทศไปกินนอนอยู่นู่นแล้ว ปีหนึ่งกลับมาอาบน้ำเมืองไทยครั้งหนึ่งฮ่าฮ่า เพราะไปอยู่เมืองหนาวขี้เกียจอาบน้ำนี่วันที่สิบห้านะอย่าเชื่อผมขอให้เชื่อตัวของคุณเอง เอาไม้ดูพอได้โม้กับชาวบ้านเขามั่ง มันจะเข้าหรือไม่เข้าก็เรื่องของหวยมันครับ อย่างน้อยหรือมันจะติดสักตัวหนึ่งหรือมันเสือกมาสองตัวฮ่าฮ่าฮ่า ใครจะไปรู้ได้ใช่ไหม โอเคครับถือว่าผ่านมาดู บังเอิญก็แล้วกันถ้าชอบก็จัดไป สักตัวหนึ่งหรือจะเอาสองตัว หรือจะเอาตัวนี้ด้วยมาผสมกับไอ้ตัวนี้ตัวนั้นนะเลือกเอาครับคุณมีตามีสมองมีความชอบ ตอนที่คุณเลือกเมียเลือกผัวมาคุณก็เลือกด้วยสายตาตัวเองนะ นี่ก็เลือกหวยก็แค่นั้นนะวันนี้ผิดวันหน้าก็เลือกใหม่ อีอีอี หัวเราะกสตอีก นี่นะ เอาละครับ ดูที่ใครชอบสูตรไหน นะว่ากันไปครับ อย่ามาเชื่อผมไม่มากนักนะเชื่อตัวของคุณเอง นี่ก็เป็นเพียงแค่สูตรมาฝากกัน โอเคนะครับสวัสดี ดูดูนะครับเมื่อกี้ย้อนไปดูสูตรนั่นนะที่ ย่อยๆมาให้ทั้งสิบห้าสูตร ไปคลิกดูไปจดมาดูที่จับชนใหม่ โอเคครับ